สแกนโดยท้องถิ่น การสแกนโดยท้องถิ่นเนี่ยมันจะได้อะไรหลายอย่างแล้วก็ ได้ตัวแล้ว รู้แล้วว่าใครต่างก็มาว่ากันจะใช้ระบบไหนจะลงทำสัมมนาอย่างไรจะทำแต่ผมเองผมเห็นว่าอยู่ในพื้นที่ดีที่สุด ตำบลเนี่ยโอเค แล้วก็มีทุกอย่างให้พร้อมนะครับ ได้คุยกับทางตัวแทนท้องถิ่นในเรื่องงบประมาณว่าน่าจะแก้ไขให้ไม่ให้สตงตรวจสอบ ไม่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยคือท่านเอา คนพวกนี้มาอยู่ในตำบลหนึ่งตำบลนะครับทั้ง ฝึกแถวนะครับฝึกจิตวิทยาฝึกธรรมะแล้วก็โดยการส่งเสริมอาชีพให้เขาออกไปสู่เพราะฉะนั้นก็มีอาชีพอะไรว่าง อย่าให้ว่าง แล้วผมก็ไม่เชื่อว่าโรงพยาบาลแก้ได้ หลักอย่างน้อยเนี่ย ต้อง8 วันขึ้นไป คนติดยาต้อง8 วันขึ้นไปแต่ถ้าได้ผลจริงๆเนี่ย40 วัน อย่างผมเป็นอิสลาม อิสลามก็ละหมาด5 เวลา พอละหมาด5 เวลาผมเนี่ยมาขึ้นจะมาละหมาด5 เวลาไม่นานนะครับ เขาก็จะมีหลักสูตรหลักสูตรว่าให้40 ประกาศคือหมายถึงวัน5 ครั้งก็คือ8 5 ถ้าละหมาดทุกเวลา5 เวลาทุกวัน40 เวลาขึ้นไปแล้ว จะเป็นที่สาม แต่ถ้ายังแก้ไม่ได้ไป40 วัน40 วันปุ๊บเนี่ยรับรองได้ ผมเนี่ยผ่าน40 วัน ผ่าน40 วันมาตั้งแต่ที่ไปอบรม40 วันออกไปแล้วว่า40 วันปุ๊บเนี่ย ทุกวันนี้ผมก็ ไม่ขาดหาเลย อาจจะไม่ตรงเวลาบ้างแต่ก่อนนอนไม่มีทางหลับได้เพราะฉะนั้นผมรู้ว่าเอามาประกอบกับคนที่ติดยา มันต้องทิ้งอย่างน้อย8 วัน 8 วันเนี่ยมันจะทำให้ตรงนั้นแต่ถ้าผ่านไปตรงนี้คือ